สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะพี่หมีแบงค์
สวัสดีครับ
วันนี้คุณครูโอปอพาเด็กๆลงมาอยู่ที่ใต้ท้องทะเลลึกกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตอยู่ไหมคะว่าคุณครูโอปอกำลังเหยียบพื้นอะไรอยู่ พี่หมีแบงค์รู้ไหมคะ
พื้นทรายครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ พื้นที่คุณครูโอปอเหยียบอยู่นี้ก็คือพื้นทรายนั่นเองค่ะ คำว่าทรายมีใครรู้บ้างไหมนะว่าสะกดด้วยตัวอะไร พี่หมีแบงค์รู้ไหมคะ
ยอยักษ์ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ สะกดด้วยตัวยอยักษ์นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูโอปอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวสะกดที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ นั่นก็คือมาตราเกยนั่นเองค่ะ พร้อมไปเรียนรู้กับคุณครูโอปอหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยค่ะ มาตราเกยหรือแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว มีพยัญชนะต้น มีสระ และมีตัวสะกดยอยักษ์นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำแม่เกยกันค่ะ กาย ก อายอ กาย อ่านว่ากาย ซึ่งแปลว่าร่างกายนั่นเองค่ะ เฉย ฉอ เออ ยอ เฉย อ่านว่าเฉยหรือการนิ่งเฉยนั่นเองค่ะ คำว่าสวย สอ อัว ยอ สวย อ่านว่าสวย คอย คอ อ ยอ คอย อ่านว่าคอย คือการรอคอยนะคะ ตัวอย่างคำในแม่เกยที่เราได้นั้นมีคำว่ากาย เฉย สวย คอย นักเรียนดูนะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ เป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทยหน้า สี่สิบเอ็ด ถึงหน้า สี่สิบเจ็ด ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราเกย ให้สัมพันธ์กับภาพที่โยงเส้นนะคะ นักเรียนดูรูปแรกนะคะ เขาให้รูปกระต่ายมาแล้วโยงเส้นมาที่ช่องนี้นักเรียนก็ต้องตอบในช่องนี้นะคะ รูปนี้คือรูปกระต่าย นักเรียนก็เขียนคำว่ากระต่ายได้เลยค่ะ ตัวเต็มบรรทัดนะคะ ต่อมา หัวข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนทายปริศนาคำทายต่อไปนี้แล้วเขียนคำที่อยู่ในมาตราเกย ข้อหนึ่งอะไรเอ่ย ตัวกัจจิริดอวดฤทธิ์กับพระจันทร์ ตัวอะไรคะ คำตอบก็คือ หิ่งห้อยนั่นเองค่ะ อ่า ที่เหลือนักเรียนก็ทำเองนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สามให้นักเรียนเติมคำในมาตราเกย ในสำนวนต่อไปนี้ สายฝน จุดจุดจุด สายฝนอะไร สายฝน โปรยปลาย โปรย ปรโอยโปรย ปร อายปลาย อ่า ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองนะคะ ข้อที่สี่ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดก็คัดลายมือได้เลยค่ะ ในหัวข้อที่ห้านี้นะคะ เขาให้นักเรียนดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเติมคำที่อยู่ในมาตราเกย เขาให้เหตุการณ์ที่หนึ่งมาก็คือรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม และรูปที่สี่นะคะ ในรูปที่หนึ่งจะเห็นเด็กหนึ่งคนเนี่ยค่ะกำลังจะข้ามถนนแต่ยังข้ามไม่ได้ เพราะว่ารูปที่สองทำไม รถวิ่งกันเต็มถนนเลย รูปที่สามนี้เด็กคนนี้ก็เลยเดินขึ้นสะพานลอยและรูปที่สี่นี้เด็กก็กำลังเดินลงสะพานลอยนั่นเองค่ะ มาเติมกันเลยนะคะ เด็กชายต้นเดินกลับจากโรงเรียน เขากำลังจะเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีรถแล่นสวนกันไปมาตลอดเวลา เขามองหาทางม้า ม้าอะไรเอ่ย ม้าลายนั่นเองค่ะ บนถนนแต่ไม่พบเขาตัดสินใจไปข้ามถนนที่ ที่ไหนคะในรูปที่สาม สะพานลอย อ่า สะพานลอยเด็กๆก็เขียนเลยนะคะ เขียนตามครูได้เลยค่ะ สะพานลอย เด็กชายต้นจึงข้ามถนนอย่างปลอดภัย ไม่มีอันตราย แบบนี้นะคะ สังเกตนะคะในทุกคำตอบจะเป็นแม่เกรย แม่เกรยทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะในเหตุการณ์ที่สองนะคะ นักเรียนดูนะคะ เขาจะให้รูปมาว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือมีคนถือตะกร้าผัก รูปที่สองเด็กชนตะคนถือตะกร้าผัก รูปที่สามก็ทำไมผักร่วงกระจกตกพื้น รูปที่สี่ก็ทำไมคะ เด็กๆช่วยกันเก็บผักนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ยายอิ่มเก็บผักบุ้งใส่กระจาดนำมาขายที่ตลาด ยายเดินกระย่องกระแย่งเด็กๆกำลังเล่นขี่ม้าก้าน กล้วยนั่นเองค่ะ ไม่ทันมองจึงวิ่งชนคุณยายผักบุ้งหล่นกระจัด กะ กระอะไรต่อไปกระจาย กระจัดกระจายนะคะ อ่าเด็กๆรีบเข้ามา ช่วย เก็บผักบุ้งและไหว้ขอโทษยายอิ่มใจดีให้ อภัยนั่นเองค่ะ ให้อภัยแล้วไม่กดเด็กๆนะคะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดทุกคำเลยค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของข้อหกให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้มาตราเกยอ่ามาตราเกยคือลักษณะคำที่มียอยักษ์ เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ แล้วก็นักเรียนก็เขียนตัวอย่างคำเลือกมาสองคำนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดสิบข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยที่หลังนะคะ สวัสดีค่ะ